ก็ผู้การเดินมาหน้าซะจริงจังเลยผมกลัวมันจะเครียดเกินไปอะ
ถ้ากูเล่นไม่เนียนก็มีหวังถูกจับได้ ว่าเราอะร่วมมือกันดีวะ อ๋อตอนนี้นะ ตำรวจกำลังรอปฏิบัติการอยู่ โดยเฉพาะผู้กำกับสันนะเขาสืบถึงตัววีลาแล้วนะ
แล้วผู้กำกับสันเนี่ย เขาเข้ามาได้ยังไงครับ
กูเองแหละ เลือกมา ปกติเห็นเงียบๆกูไม่รู้มันจะบ้าบิ่นขนาดนี้ ต้องระวังตัวให้ดีนะ ระวังจะผิดแผน
ถ้างั้น ผู้การก็ เอาเขาออกไปได้ใช่ไหมครับ
ก็จะลองหาทางดู วิน ยังรู้ใช่ไหม ว่าเรื่องนี้ ไม่ได้มีทางออกสวยๆให้เราเดินออกไปตอนจบนะเว้ย
รู้แต่แรกแล้วครับ แต่ผู้การก็ จะออกไปก่อนที่เรื่องมันจะจบใช่ไหมครับ
อีกไม่กี่ปีกูก็จะเกษียณแล้ว ไม่มีอะไรต้องเสีย ขอบใจนะ ที่ให้ร่วมทีม งานนี้มันอันตรายมากนะเว้ย ถ้าเราไม่ทำ ก็ต้องมีอีกหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อ กูเป็นตำรวจมาเกือบ40 ปี รักษากฎหมายมาตลอด กูเพิ่งจะเรียนรู้ว่ากับคนบางคนกฎหมายมันจัดการไม่ได้
ผม ขอบคุณผู้การมากเลยนะครับ เชื่อใจผม
เราลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ แค่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ก็พอ อ๋อ กูต้องรีบไปแล้ว ออกมานาน เดี๋ยวคนจะสงสัย ช่วยกูทำอะไรหน่อยหนึ่งเด็ มา เอาดีๆนะเว้ย
จะดีเหรอผู้การ
กูพร้อมแล้ว
โอ้ แต่เลือดออกแล้วนะครับ
เออ เฮ้ย พอแล้วมึงไอ้เหี้ยกูว่าเนียนแล้ว
ครับ